สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้องทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับพี่น้องวันนี้บาวาที่กะพาพี่พาน้องเฮามาหางัวไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้กะมาอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับผมที่ถือว่าเอาใจสายผู้งบประมาณบ่หลายจังน้อยครับพี่น้องนะครับมาหาแม่ลูกงามๆงัวสาวสวยๆไปเลี้ยงนะครับผมไผกำลังหาแม่สาวไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์งบประมาณบ่หลายแต่ได้งัวหลายโต อี พี นี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับคอกน้องสาวคนงามอีกผู้หนึ่งครับผมเป็นอีกหนึ่งคอกที่ เอฟ ซี หลายท่านก็ชื่นชอบนะครับน้องเพิ่นอ่านะครับเว้าม่วนนะครับงัวเพิ่นกับราคาพ่อแบ่งไปเลี้ยงมื้อนี้ทักทายกับน้องเพิ่นจังไดครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอแมนดาฟาร์มคือเก่าเด้อจ้า เออมื้อนี้มีชุดแม่ลูกแบบว่าถึกๆมาฝากพี่ฝากน้องนำจ้า
ครับผมเอานะครับผมฝากช่องทางติดต่ออแมนดาฟาร์มจังหน่อยนะครับผม
เออ Facebook ก็อแมนดาฟาร์มเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรจ้าศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า แปด ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม หนึ่ง ศูนย์ หก สอง ค่ะ แอดไลน์ได้ทั้งสองเลยนะคะ
ครับผมอารถส่งมีให้พี่น้องเฮาเนาะนะครับห้าพี่น้องเฮาอยากได้ก็ไกลไกลส่งได้เบิดนะครับเนาะ
นี่จ้ะ ส่งได้ทั่วประเทศไทยค่ะ
ครับผมเอานะครับ อี พี ที่แล้วก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ เอฟ ซี ก็มาแบ่งน้ำเพลินไปเลี้ยงหลายตัวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกที่ราคาโดนใจเกษตรกรผู้อยากเลี้ยงงัวมือใหม่งบประมาณบ่หลายติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานตามมาหลาย อี พี แต่ว่าบ่อยู่ในงบจักเทื่อ อี พี นี้อยู่ในงบแน่นอนครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวแรกก็เลยนะครับเนาะนะครับผมเบิ้งแม่ลูกก่อนนะครับพี่น้องเอาแม่ลูกมาก่อนนะครับมื้อนี้มีจักคู่ครับแม่ลูกมื้อนี้
ได้ มีสองคู่จ้ะ
สองคู่ครับเอาคู่ใหญ่ก่อนเลยครับพี่น้องแม่เฟรมใหญ่ๆเลยร้อยห้าสิบบ่ฮอดบ่ครับคู่นี้
ร้อยห้าสิบห้าวัดเมื่อกี้ค่ะ
อ่าร้อยห้าสิบห้าเรื่องส่วนสูงนะครับพี่น้องลูกสาวพ่อใดครับนี่แดงเข้มๆจังสิ
ลูกสาว ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ค่ะ
อ่าลูกสาว ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับพี่น้อง ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ เป็นลูกตัวที่
ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองนะครับอ่าฮอดสองเดือนไปครับลูกสาวนี่
หนึ่งเดือนนิดๆค่ะ
อ่าเดือนนิดๆครับพี่น้องกินนมหกกะแล้วว่าหันพี่น้องนะครับผมเอานะครับตำหนิผมมีจังมองเนาะคู่นี้
รับประกันตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกจ้ะ
อ่ารับประกันไม่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องเบิ้งอ่าลูกกับแม่เทียมกันพี่น้องนะครับเป็นโคมที่อ่านะครับสุดสวยอีกหนึ่งโคมราคานะครับอันนี้มองเปิดคู่แรกแบ่งพี่แบ่งน้องเฮ้าเปิดไว้ที่
สามหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพัน บาทพี่น้องฟังไปครับพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพัน ได้แม่ลูกงามๆเฝ้ากดโทรกดไล่กันมาพูดมาคุยกันเลยครับพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพัน ลูกตัวที่สองนะครับอยู่น้ำแม่นี่เป็นลูก ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ เอกสารครบเนาะ
เอกสารครบค่ะ
เอกสารครบครับพี่น้องแดงแดงบดบดครับพี่น้อง ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ เมืองการสู้ของเขาแม่เพื่อนเฟรมอ่าร้อย
ห้าสิบห้าจ้ะ
ห้าสิบห้าวัดเรียบร้อยตำหนิ
ราคาบ่หนีเนื้อหลาย
นี่ครับผมเอานะครับผมสามหมื่นกับอีก
เจ็ดพันบาทค่ะ
เจ็ดพัน บาทครับพี่น้องตีแม่ตะโค้งซื่อๆนี่ก็เฉียดเฉียดสามพื้นแล้ว
แม่นค่ะ
แถมลูกสาวไปเลยนะครับผมตำหนิว่ามีพร้อมนะครับผมกับใครสนใจ สำหรับอแมนดาฟาร์มกับอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่อ่าถือว่าเอาใจสายผู้งบประมาณบ่หลายอยากได้งัวไปเลี้ยงแล้วให้แล้วหน้าช่วงนี้เป็นช่วงว่างครับไปหาเกี่ยวไปหาลงหน้าปีหน้านี่พี่น้องเอางัวแม่ลูกไปเลี้ยงราคาถือว่าโดนใจต่อรองกันได้อีกนิดหน่อยนะครับเนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
นะครับผมราคานี่ก็จะต่อเพิ่นหลายนะเพิ่นเปิดให้ถือขนาดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งคู่ที่สองครับพี่น้องเอามักคู่ใดจดไว้เด้อครับพี่น้องจดไว้อันนี้คู่แรกนะครับผมลูกซีวายหนึ่งหกศูนย์คู่ที่สองลูกสาวก็เริ่มใหญ่แล้วครับคู่นี้
แม่นจ้ะแม่ท้องแล้วเดะจ้ะ
ลูก อ่าซื้อ
สอง
สองได้สามครับ
แม่นจ้ะ
ลูกสาวพอไหนครับนี่
ตัวนี้ลูกสาวช็อกโกแลตจ้ะ
อ่าลูกสาวช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด ครับพี่น้องช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวอายุแปดเดือนจ้ะ
แปดเดือนนะครับช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด แม่นี่ร้อยสี่สิบห้าฮอดบ่
ร้อยสี่สิบนิดๆจ้ะ
ร้อยสี่สิบนิดๆนะครับผมเอาในท้องทับพ่อได้ไหมครับแม่เพิ่น
ในท้องทับไว้ วี แอล Lojo ค่ะ
วี แอล Lojo ประกันให้จักเดือนครับท้อง
ประกันให้สามเดือนจ้ะ
ประกันให้สามเดือนตรวจเศร้าเรียบร้อยนะครับเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยนะครับลูกสองค่าทองเด้อครับพี่น้องลูกที่สองค่าทองแม่สูงร้อยสี่สิบนะครับ
นิดนิด
อ่านิดๆนะครับสี่สิบบวกนิดๆเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับลูกสาวสีแดงเข้มๆครับคู่นี้เปิดไว้หลายไปไหนครับ
เปิดไว้สามหมื่นหกจ้ะ
สามหมื่นหกพัน บาทซื้อสองได้สามครับพี่น้องนะครับแม่ประกันทองเรียบร้อยกับลูกสาวนะครับใครสนใจทักทายมาได้ครับที่อแมนด้าฟาร์มนะครับผมเอาสองคู่ผ่านไปอของดีที่เด็ดนะครับมีมาให้ชมจากช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานผู้หางัวไปเลี้ยงแต่ที่จะง่ายๆครับราคานี่นะครับผมเอาต่อไปเป็นงัวสาวเนาะ
แม่นจ้ะ เป็น
ข้ามไปหางัวสาวใครอยากได้หลายๆตัวนะครับผมถือเงินอ่านะครับหลักหมื่นบ่ฮอดแสนนี่สิได้งัวสาวเป็นหลายตัวละพี่น้องมาเบิ่งตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้อายุถึงขวบปีไป
สาวน้อยจ้ะ โอ้ ได้สิบเดือนจ้ะ
อายุสิบเดือนนะครับอายุสิบเดือนลูกสาวของพ่อ
เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟสามหนึ่ง สิบเดือนครับพี่น้องนะครับหูสั่นเป็นลูกผสมบรามันนะครับผมตัวนี้บตีกระทบเลยครับพี่น้องบตีกระทบ
ผู้ใดบ่มัก
สวยๆเลย
อั่น อิหยังเกาะ เคราสามารถเปลี่ยนใส่เมาบ่คิดเงินเพิ่มจ้ะ
ครับผมเอานะครับผู้ใดจับจองแล้วอยากเปลี่ยนเมาเป็นขุมเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากจะใส่ขุมให้นะครับอ่าที่อแมนดาฟาร์มว่ามีบริการใส่ขุมแถมไปให้ฟรีเลยถอดอ่านะครับถอดเข้าออกเนาะนะครับถอดเข้าออกใส่ขุมให้สวยๆนะครับตัวนี้หัวโลนเฮ็ดเขาเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เอาเปิดไว้เท่าไดครับผม
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นสามห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นสามพันห้าร้อย ราคาห้องบ่ท่านได้ต่อได้ครับพี่น้องห้องไว้ยังบ่ท่านได้ต่อรอง สองหมื่นสามพัน บาทลูกสาวเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อายุ
อายุสิบเดือนค่ะ
สิบเดือนนะครับผมอ้าวสาว
เอ้าตัวนี้เมาหลุดแล้ว
เอาตัวนี้เมาหลุดพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะ
ใช่ค่ะ
เอาขันจังน้อยไผอยากได้งัวผู้น้อยสายขุนนะครับสายไปเฮ็ดพอพันธุ์
แม่นจ้ะ
ตัวนี้โครงสร้างไงได้อพี่น้องน่าจะติดกระทบมานิดนึงเบื้องปลายหูเพียงปากพอดี
ค่ะ
กระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างไงอ่านะครับจักเดือนแล้วอายุเขา
อายุเจ็ดเดือนจ้ะ
เจ็ดเดือนนะครับผมลูกสาวของพ่อ
เออ ลูกชาย เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้า ค่ะ
อ้าวนะครับผมอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้าครับพี่น้องตัวนี้ประเทศเขาด้วยครับพี่น้องนะครับประเทศเขานุ่มหน่อยอ่าตัวนี้นะครับลูก
ค่ะ
เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้านะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับผม
เปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่อ่าเขาบอกเลยคือตีเนื้อเลยเนาะนะครับผู้สำหรับผู้สายขุน
แม่นจ้ะเฉียดเนื้อ ใช่ค่ะ
แต่บอกว่าเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ได้บอกผมบอกว่าลูก เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้าพี่น้องเบิ้งกระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างเขานะครับผมคาหมื่นกว่าบาทนะครับนุ่มหน่อยนะครับแต่ที่ใจไว้เลยครับพี่น้องนะครับเอาจะเอาหนึ่งคู่ก็ได้ครับหนึ่งผู้หนึ่งแม่ก็เอาไปเลี้ยงได้ผู้กำลังอยากเลี้ยงว่าเอาแต่น้อยๆอย่างสี่ราคากับสิบ่สูงนะครับเนาะจับต้องได้
ค่ะ เอาไปหัดจ้ะ พอได้เซิงนำบ้าน
เอานะครับเบิ้งสาวตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็สาวน้อยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอ่าตัวนี้ลูกสาวของ
อาปาเช่ค่ะ
อ่าลูกสาวของอาพาเช่ อ่านะครับผมนี่นะครับ จักเดือนแล้วอายุเขาครับผม
อายุเจ็ดเดือนจ้ะ
เจ็ดเดือนนะครับงวดเจ็ดเดือนส่วนสูงก็ไล่มาตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวที่สามนี่ผมว่าอยู่เฉียดเฉียดร้อยสามสิบทุกตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
ร้อยสามสิบทุกตัวครับพี่น้องตัวนี้ไม่ได้ทำเขานะครับเนื้อหนังดีอ่าตำหนิบ่มีนะครับนี่ครับเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
หมื่นหาพี่น้องฟังบ่ผิดเอาคู่กับตัวผู้เมื่อกี้กับหมื่นหาถึงเงินมาสามหมื่นได้งัวไปสองตัวนะครับผม
ใช่ค่ะ แม่นจ้ะ
เอาค่าขนส่งจะพูดคุยกันเอาได้หนึ่งคู่ ไปตั้งต้นนะครับตั้งคอกตั้งฟาร์มได้สบายครับพี่น้องนะครับอ่าไผงบประมาณอยู่ในเลทนี่ก็ทักทายมาได้เลยเอาสาวน้อยหนึ่งนุ่มหนึ่งสาวไปก็ได้หรือสิเอาสองสาวจับคู่ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมเอามีอีกหนึ่งสาวน้อยครับพี่น้องบาดนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียเหมือนกันเรื่องเม็ดสีอ่าความลึกความหนาแม่นี่กับบ่แพ้ไผกันครับพี่น้องน้อยๆซ้ำนี่
ใช่ค่ะ
เลี่ยมโตกำลังมาดีนะครับ เอาตัวนี้ลูกสาวของ
ตัวนี้ลูกสาวของ วี แอล Lojo ค่ะ
วี แอล Lojo นะครับผมอันนี้เป็นสาย วี แอล หนาลึกจักเดือนแล้วครับ
อายุหกเดือนค่ะ
หกเดือนพึ่งยานมมานี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะ
หาหกเดือนจับยานมได้ปกติก็หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วแต่ขอกแต่ฟาร์มที่จับยาแต่เบิงต้นโตของเขากับพี่น้องนะครับเบิงโครงสร้าง
ใช่
หนาลึกนะครับผมเอาได้ลึกของลำโตเม็ดสีก็ดีครับพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้ สาย วี แอล อ้าวนะครับส่วนสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วเล่านี่ครับพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับเปิดไว้หลายไปไหนครับผม
แม่นจ้ะ เปิดไว้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ
หนึ่ง หมื่นหกพัน บาทครับพี่น้องฟังราคาแล้วพี่น้องบอกเลยว่าอู้เป็นตาเอามาเลี้ยงครับพี่น้องหมื่นกว่าบาทได้สาวน้อยลูก วี แอล โลโจครับพี่น้องนะครับหมื่นกว่าอ่าใส่จับคู่กับอ่าสาวน้อยโตเมื่อกี้ลูกอาบาเช่ก็ได้ครับพี่น้องนะครับสายอาบาเช่เมื่อกี้นะครับผมจับคู่กันก็ได้อ่าไล่ละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องพ่อเอาไปเลี้ยงนะครับเอาบาทนี้ท้ายคลิปผู้ใด
ใช่ ค่ะ
อยากได้แบบพรีเมียมมาบาทที่นี่เบิ้งคลิปมานะครับยังว่าโดนใจพี่น้องว่ามีที่เด็ดใหญ่ๆบ่มีมาให้ชมครับพี่น้องคอกนี้เพิ่นมีทุกเกรดให้เลือกมักเลือดร้อยบ่ครับพี่น้องบาทนี้อเมริกันบรามันพันธุ์แท้เลือดร้อยครับตัวนี้เป็นสายอ่านะครับผม
ลูกสาวออกฟอร์ดค่ะ
อ่าลูกสาวออกฟอร์ด
ค่ะ
นะครับผมโลโจหกศูนย์สี่
เดี๋ยวไปเอาใบแป๊บหนึ่งค่ะ
อ่าเป็นงัวแม่สาวอายุจักเดือนครับ
อายุ เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวขอล่อใบกันครับพี่น้องนะครับล่อใบกันใบเพชรดีกรี ส่วนสูงผมว่ามีร้อยห้าสิบนะครับผมรอประมาณร้อยห้าสิบ นะครับเอานะครับอันนี้ใบ เพชรดีกรีนะครับลูกสาวออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ นะครับผมเกิด ปีอ่า สองพัน สองพันยี่สิบเอ้ยแม่นบ่ครับนะครับ เอาเกิดปีสองพันยี่สิบนะครับปีนี้สองพัน ยี่สิบเท่าไหร่ครับ สองพันยี่สิบ
ยี่สิบห้าจ้ะ
สองพันยี่สิบห้านะครับผมออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่แบรนด์ วาย แซด นะครับพี่น้องนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ วาย แซด เอ็ม เอส สามเจ็ดเก้า นะครับผม เอ็ม เอส สามเจ็ดเก้า นะเอ่อ เอ็ม เอส สามเก้าเจ็ด ขออภัยครับพี่น้องนะครับผมอ่าเป็นงัวแบรนด์ วาย แซด ครับพี่น้องเป็นเลือดร้อยพร้อมใบเพชรดีกรีนะครับผมไผอยากได้ไปเลี้ยงอยากได้เลือดร้อยครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะผสมสิเข้ารอบหนึ่งแล้วเด้จ้ะ
เปิด อ่าผสมกำลังจะเข้ารอบนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับทับพ่อได้ไว้ครับผม
เลดแมนค่ะ
อ่าทับเลดแมนไว้ครับพี่น้องนะครับทับเลดแมนหนึ่งเก้าห้าทับแปดครับเจ้าเลดแมนนะครับสายโนเบิลครับพี่น้องนะครับผมสายโนเบิลพอพันเจ้าโนเบิลอ่ากำลังที่ผ่านรอบครับพี่น้องนะครับสีดีๆนะครับผมเบิ้ง
ใช่ค่ะ
เอาหัวโลนโบดเข้ม เปิดไว้หลายไปไหนครับผมมองเปิดไว้
เปิดไว้หกหมื่นเก้าค่ะ
หกสิบเก้าเลยครับพี่น้องนะครับหกสิบเก้าแบรนด์ วาย แซด นะครับผมนี่ครับอยู่ถ่ายเพิ่นเอาแบรนด์ วาย แซด นะครับผม
มาให้เพิ่นเบิ่งนะลูกอืม
นี่ ใครอยากได้เลือดลอยไปเลี้ยงนะครับผมก็ทักทายที่อแมนด้าฟาร์มมาได้นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดห้า ห้าสามสองหนึ่ง เก้าห้าแปดค่ะ
ครับผมเอาสำหรับผู้สนใจ add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ติดตามทางเพจละครับผม
ติดตามทางเพจนะคะ เป็น อแมนด้า เป็นภาษาไทยค่ะ อแมนด้าฟาร์ม
ครับผม นะครับผมเอาติดต่อช่องทางนี้ได้ครับพี่น้องทาง Facebook นะครับอ่าเบอร์โทร add ไลน์ได้นะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมผ่านไปผ่านมาทางร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับออกจากร้อยเอ็ดมาทางจัตุนะครับผมมาปักหมุดมาบ้านใดก็ครับผม
บ้านแมด ตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับผมเอานะครับอยู่ขอกอยู่ฟ้ามีคนอยู่เขามาเบิงได้ นะครับผมหรืออยากจะอุดหนุนเขียงเนื้อนะครับบาดนี้เห็นบอกว่าไปเฮ็ดธุรกิจเขียงเนื้ออยู่ทางในเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าเขียงเนื้อตั้งอยู่หม่องใดก็ครับผม
อยู่เส้นโรงพยาบาลจุรีเวชจ้ะ สี่แยกใบพาดธวัช ตรง ตรงออกไปทางใบพาดธวัชจ้ะ
ครับผมอ่าซื้อร้านว่าจังไดก็ครับบัดนี้
อยู่ ชื่อร้านว่าหนองแกเขียงเนื้อค่ะ
ครับผมกับผู้ใดมีการมีงาน อยากจะได้เนื้อไปใส่งานนะครับผมสั่งจองกับอแมนดาฟาร์มได้ครับพี่น้อง
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับมักแบบใดก็สั่งเขามาพูดคุยกันได้นะครับตามเบอร์โทรนี้เลยครับพี่น้องฮะพี่น้องอยู่ใกล้ๆในเมือง มีการมีงานอยากจะได้เนื้อนะครับไปใส่ในงานนะครับผมก็เป็นเนื้องัวนะครับผมก็มักเกรดแบบใดก็สั่งกันได้นะครับก็ถือว่าน้องเพิ่นกลับไปเปิดอยู่ทางพุ่นก็ไปอุดหนุนกันได้ครับพี่น้องนะครับสำหรับอแมนดาฟาร์มสำหรับมื้อนี้ก็บ่ว่าจะเป็นแม่ลูกสวยๆแม่สาวหรือว่านะครับผมงัวผูหน่อยนะครับพ่อเราไปเลี้ยงไปขุนมักเลือดลอยกับท้ายคลิปครับพี่น้องราคาต่อรองได้ทุกโตมีบริการขนส่งนะครับราคาคอกดีผมบอกเลยว่าต่อแล้วพี่น้องที่ถือใจในราคาแน่นอนตั้งแต่เปิดมากก็ถูกปานนี้ต่อลงไปอีกโดนใจอีกครับพี่น้องนะครับได้หลายโตพร้อมนะครับอีพี่นี่ขอบคุณทีมงานอแมนดาฟาร์มด้วยครับพี่น้องมื้อนี้บาวาที่มาเป็นสื่อกลางกับฝากพี่ฝากน้องไว้จากลาพี่น้องพัสดุนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ